เราเล่นพม่าต้องใจเย็นนะครับถ้าเล่นลูกแฟมแหลมถ่ายได้จะสุดยอดนะครับอาวุธของพมา่าคือเอยนะครับ <Yeah. S 1> บางคนไม่เข้าใจนะครับยังไม่เข้าใจมือใหม่ยังไม่เข้าใจอใายยเอ้ไก่พม่า,า,มาทำไมมันไม่แข็งแรงวะทำไมไม่แข็งแรงวะพื้นฐานของไก่พม่านะครับ